แม่ นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นการทิ้งทวนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสวตอนนี้ก็หมดวาระไปแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ดำรงอยู่ก็คือสถานะรักษาการรอจนกว่าสวชุดใหม่เนี่ยจะมา แต่ก็มีรายงานถึงความเคลื่อนไหวของวุฒิสภานะคะว่า สวเขาได้ร่วมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ค่ะ เพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายก ของคุณเศรษฐา และตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของคุณพิชิตชื่นบานนะคะ หลังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บ สี่ แล้วก็วงเล็บ ห้า ประเด็นที่ว่าด้วยขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผ่านทางคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ทำไมเหมือนไม่เห็นข่าวเลยนะ เพิ่งจะมาเป็นข่าววันนี้นะคะ และล่าสุดเนี่ย เรื่องนี้ก็ถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาแล้วนะคะทุกคน โดยทางคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสว ในฐานะผู้ร่วมลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของสวค่ะ ที่ต้องทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้แทนปวงชน หลังประเด็นการดำรงตำแหน่งของคุณพิชิตเนี่ยก็มีผู้แสดงความเห็นในวงกว้างนะคะ และก็ในเวทีสาธารณะด้วยว่าเหมาะสมหรือไม่ และพอไปพิจารณาตามข้อกฎหมายค่ะ ทางท่านสวดิเรกฤทธิ์เนี่ยเห็นว่า ควรส่งให้องค์กรที่มีหน้าที่ นั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัย โดยมีสวเนี่ยร่วมเข้าชื่อ สี่สิบ คนด้วยกันนะคะ แม่นึกไปถึงยุคในยุคยุคหนึ่ง สี่สิบ สวจำกันได้ไหมคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า กลุ่มนั้นน่ะ กลุ่ม สี่สิบ สวนั้นกับ สี่สิบ สวนี้นี่จะ แบบว่ากลุ่มเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะเช่นคุณไพบูลย์นิติตะวันที่เคยอยู่ในกลุ่ม สี่สิบ สว วันนี้ก็อยู่พลังประชารัฐแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันมันคนละบริบท มันคนละยุคคนละสมัยกันนะคะ สี่สิบ สว ก็คือ สี่สิบ สว วันนี้นะ จากที่รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้ใช้ไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของสวที่มีอยู่นะคะ คุณดิเรกฤทธิ์บอกว่าสำหรับเหตุผลที่ระบุแล้วก็บรรยายให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเนี่ยก็คือคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ซึ่งกรณีของคุณพิชิตเนี่ยนะคะ มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการละเมิดอำนาจศาลแล้วก็มีคำสั่งศาลสั่งให้จำคุก แล้วก็ คำบรรยายรายละเอียดข้อเท็จจริงของศาลที่ชัดเจนว่า มีพฤติกรรมทุจริตติดสินบนต่อกระบวนการยุติธรรมและถูกนำเรื่องเข้าสู่สภาทนายความให้ลบชื่อจากการเป็นทนายความดังนั้นจึงเป็นกรณีที่ชัดแจ้งนะคะว่าไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และยังมีพฤติการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทีนี้กรณีของนายกคือกรณีของคุณพิชิตเนี่ยหลายคนก็ก็ไม่ค่อยเถียงนะคะก็ก็เห็นเห็นกันอยู่แต่กรณีนายกอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วไปโดนเรื่องอะไรนะคะ กรณีนายกเนี่ย ก็พ่วงกันกับคุณพิชิตนี่แหละค่ะก็คือมีประเด็นที่เขาทักท้วงไงต่อการตั้งคุณพิชิตให้ดำรงตำแหน่ง แต่ทำไมนายกยังเสนอชื่อและโปรดเกล้าให้คุณพิชิตเนี่ยดำรงตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีอีก ดังนั้นจึงถือเป็นความรับผิดชอบของนายกนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนายกเนี่ย เออก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยส่วนที่ระบุว่าได้หารือกับกฤษฎีกาแล้วพบว่าเป็นการหารือที่ไม่ตรงประเด็นค่ะ ทั้งระยะเวลาการพ้นโทษแล้วก็การตีความระหว่างคำสั่งกับคำพิพากษาเหมือนกันหรือไม่ เรายังพบประเด็นที่เป็นปัญหาจึงเข้าชื่อเพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะ นอกจากนี้คุณดิเรกฤทธิ์ก็ทราบว่าสำนักงานวุฒิสภาเนี่ยได้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะและจากสำเนาเอกสารเนี่ยก็ทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วนะ วันที่สิบหกพฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดังนั้นหากศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาก็ต้องพิจารณาในประเด็นความสิ้นสุดลงของรัฐมนตรีและตำแหน่งนายกด้วยโดยรายละเอียดต่อจากนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะพิจารณาซึ่งยืนยันว่าเป็นการทำหน้าที่ฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทยตามหน้าที่ของอำนาจสวที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบันอ่า คือถ้าพูดถึงกรณีของคุณพิชิตเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้มีคนไปยื่นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกแล้วว่าไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่แล้วก็บอกว่ามีช่องทางไหนบ้างก็คือสสสวเข้าชื่อกันนะคะหรือกกต.ซึ่งก็อย่างที่คุณดิเรกฤทธิ์บอกแหละค่ะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ก็ในเมื่อมันเป็นประเด็นข้อครหาเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าชื่อกันแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยสิ่งที่แอนอยากรู้ก็คือว่าเอาละตอนนี้ศาลก็รับเรื่องแล้วจากข่าวนี้เนี่ยนะคะ แล้วจะพิจารณากันเมื่อไหร่เออ นี่ก็กลางเดือนนะ จะก่อนหรือหลังการวินิจฉัยเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลแม่อยากรู้เหมือนกันนะคะเนี่ย